เจ๊คะแต่งบ้านเสร็จหรือยังคะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะกลับมาคุยกับเจ๊ติ๊กอีกเช่นเคยนะคะ จาก TZEvent ค่ะ ทีมเดียวกันนะคะ กับเด็กๆวันนี้ลูกค้าค่ะยังไม่เสร็จยังเหลือใส่กระจก เก็บบัว เก็บงาน เก็บสี เก็บรายละเอียดประมาณนี้อ่ะถ้าจะเทียบเท่าก็ 80%แล้วลูกค้าค่ะ 80 แล้วค่ะ 80 แล้ว พาปาดรอบให้เห็น detail ก่อนมาเร็วๆด่วนๆนั่นน่าดูเจ๊ใส่บัวสิสีน้ำตาลอ่อนดูน่ารักที่พูดที่พี่นะ เดินไปอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ โอ้สวยรอบหลังเลย ต้องแจ้งไว้เลย มาภาพปาดรอบหลังให้ดูหน่อย ว้าวว้าวไอ้ที่เว้นช่องว่างไว้ก็คือจะรอใส่กระจกนะคะลูกค้าขาแล้วก็เหลือเก็บงานเก็บอะไร400,000ค่ะลูกค้าคะตามเจ๊มาเร็วๆด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าขาลูกค้าสามารถมีหน้าบ้านไว้มุมไหนก็ได้ จะมุม3ก็ได้ค่ะ หรือจะมุม6ก็ได้ ตรงนี้เป็นจั่วนอร์ดิกนะคะสไตล์มินิมอลตามมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลุ้นพร้อมระบบไฟ บันไดเดี๋ยวจะใส่ไม้อยู่นะคะไม้เหยียบขึ้นอยู่ว้าว สวยสวย โอ้ ลูกค้าคะ เด็กทำให้แล้วเหลือเก็บซิลิโคนเก็บงาน สวยมากเลยว้าว โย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 400,000ค่ะลูกค้าค่ะตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ อันนี้ราวกันตกมีระเบียงยื่นออกมาอย่างนี้อยู่60 เซนไว้สูบบุหรี่ท่านใดที่สูบบุหรี่แต่เจ๊ไม่สูบนะคะ400,000ค่ะลูกค้าค่ะ จั่วนอร์ดิกปูนอกปูในหลังนี้พร้อมระบบไฟเป็น2หลังนะคะขนส่งคูณ2เข้าไป สั่งใจมาค่ะโครงสร้างแน่นๆจุกๆแต่มาในข้างหลังภายในโอ้ อยากรู้ข้อมูลสเปคหลังนี้สอบถามกันเข้ามานะคะ 0619535645 TZEvent ค่ะ บ๊ายบาย